ว่ะ scatter มาขอมา โอ้โหได้เพิ่มรอบอีก15รอบแล้วทุกคน คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้พบกับmr.เอ๊าะพารวยเหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ค่ายเกมโจ๊กเกอร์นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่นเกมมู่หลานนะครับมู่หลานนี่เป็นเกมดังเกมหนึ่งเลยนะของค่ายโจ๊กเกอร์นะครับเพราะอัตราการจ่ายแพงมากเลยนะครับ แล้วที่สำคัญคือ bet ขั้นต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 0.90 สตางค์เท่านั้น ถือว่าเป็นสล็อตทุนน้อยเลยนะครับทุกคนทุน100 200 300เล่นได้สบายๆนะครับ เหมือนเดิมครับวันนี้ผมนำทุนมาเล่นได้100 บาทเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็มาปรับ bet กันก่อนนะทุกคนนะเราจะเริ่มด้วย bet 4 บาท 50 สตางค์นะ เปิดหมุน auto ไป10 รอบนะทุกคน ยาวๆไปเลยทุกคน เกมนี้ถ้าแตกเยอะมากนะบอกไว้ก่อนนะเกมนี้นะ ถ้าจ่ายเยอะจริง แต่ถ้าเกมไม่จ่ายก็คือว่าแดกหมดเลยนะทุกคนเรื่อยทุกคนเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่เป็นไรทุกคน ยังไม่รีบเราอย่าไปรีบนะ ผมจะบอกให้นะทุกคนว่าสล็อตอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกคน เย็นเข้าไว้ ไปทุกคนเราไปเพิ่มต่อเพิ่มไป20 รอบไปเลย ตอนนี้ scatter มา ไม่มานะทุกคน ดูเหมือนตังค์จะหมดนะทุกคนขอปรับ bet ก่อนนะครับ ขอเปลี่ยน bet นิดนึง ไปเราไปกันต่อเลย ถ้าเกมไม่แจกเราก็ต้องเปลี่ยน bet นะครับถ้าเราเล่นอยู่ bet เดิมๆก็หมดมีแต่หมดกันหมดนะทุกคน เห็นไหมครับพอปรับ bet ปุ๊บเริ่มมาแล้วครับ ผมไม่แนะนำให้เล่น bet ตามผมนะครับ เพราะผมบ้านะทุน100 เดียวนะผมเล่น 4 บาท.50 สตางค์ ทุนน้อยเล่นน้อยนะครับ ได้ก็เลิกแล้วได้ก็ถอนออกนะครับ มาทุกคนดอกนี้ scatter มายังไงไม่ลงครับ 41 บาทสุดท้ายเอามาเป็น57 บาทแล้ว มาบ่อยนะ scatter เนี่ย ไปนะทุกคนผมขอเปลี่ยน4 บาท 50 40 บาทสุดท้ายนะทุกคน เอาอะไรมามังกรมา มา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 จริงนะครับทุกคน โอ้โหช็อตนี้ 40 15 72 บาท 750 สตางค์นะ big win ก็มาแล้วนะทุกคนนะ โอ้โหจะหมดอยู่แล้ว ไปต่อเลยทุกคน โยกหลอกไปทีนะทุกคนโยกโยกกัน ไปต่อ ใครสนใจเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้ชื่อเกมว่าเกมมู่หลานนะครับ อยู่ในค่าย joker นะครับ ยาวๆไปเลย <coughs> เจ็บคอไปแล้วทุกคนผมไม่ค่อยจะพูดนะวันนี้ เหมือนจะป่วย มาแล้ว scatter มาแล้วมาแล้วมาไหมมาไหม ลงโอ้โห ช็อตนี้ลงไหมลงไหม โอ้โหไม่ลงนะทุกคนโอ้โหเสียดายว่ะไม่เป็นไรทุกคนนะ เราไปดูกันต่อยาวๆทุกคน ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรหรือว่ารีวิวเกมอะไรให้ดูนะครับก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะสมัครสมาชิกนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์เช่นกันนะครับ ให้คนคลิก เข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเอาไปเรามาดูกันต่อทุกคนผมจะหมดแล้วนะ นี่ก็เหลือ42 บาทสุดท้ายทุกคน ผมขอไปอีก10 รอบสุดท้าย มาแล้วรอบนี้ต้องมาแหละมามาทุกคนมามามา ลงแล้วทุกคน โอ้โหในที่สุดก็ได้เข้า free spin แล้วนะทุกคนนะครับโอ้โหเหลือ33 บาทเองด้วย ได้รอบหมุนมา15 รอบฟรีนะทุกคนครับ เราไปดูกันเลย ถ้าเกลือวันนี้ผมจบเลยเนี่ย โอ้ เอามา โอ้โห5 รอบผ่านไปทุกคนได้มา7 บาท 50มา โอ้ยค่อยใจชื้นหน่อยช็อตนี้ อีก8 รอบสุดท้ายทุกคน4 รอบสุดท้ายครับ อีก2 รอบสุดท้าย โอ้โหโคตรเกลือเลยว่ะ scatter มาขอมา โอ้โหได้เพิ่มรอบอีก15 รอบแล้วทุกคน มันต้องอย่างนี้ดิวะ ไป15 รอบนี้ทุกคน เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเกลืออีกรอบไหม โอ้4 รอบผ่านไป3 บาท 50เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมังกรโอ้ยมังกรโผล่เย็ดเค โอ้โหดอกนี้ โอ้โหพอเลยครับจบฟรีเกมนี้เลิก พอเลยเลิกเลยโอ้โหช็อตนี้รอบไป 1,400แล้วทุกคน ทุน100เท่านั้นนะทุกคนนะ อย่าลืมนะครับทุกคนถ้าใครสนใจสมัครสมาชิกนะครับเว็บที่คุณเล่นเล่นไม่แตกนะผมแนะนำเลยนะครับเว็บนี้นะครับ เล่นจริงแตกจริงนะครับจ่ายจริงนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับหรือ add ไลน์มาคุยกับผมก่อนได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ค่าขนมของผมแล้ว 1,463 บาทด้วยทุน100 บาททุกคน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการเป็นทางการยูฟ่า747